บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง
กับสวัสดีนะคะ FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ แล้วก็ FC ของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้ขอมาจัดอีหมาดำหน่อยนะคะ อีหมาดำนะคะ อีปากสวะนะคะ นะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ชีวิตของพวกมันเนี่ยไม่ได้สวยงามสวยหรูเหมือนอย่างกับที่อยู่กับลุงพลตอนแรกๆนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการกระทำของมันสันดานของมันที่กระทำกับลุงพลเนี่ยหลายๆอย่าง มันได้หลายๆอย่างจากลุงพลไปกับป้าแตนไป แต่มันไม่สำนึกบุญคุณ มันสำนึกบุญคุณแค่ว่า มันช่วยเหลือลุงพลต่อต้านไอ้พวกเวรกรรมแต่ก่อน แต่ตอนนี้มันเป็นยังไงล่ะ พอไม่ได้ผลประโยชน์กับลุงพล ก็หันมากัด หันมาทิ่มแทงกัน ไม่ว่าจะเป็นไอ้กาก ไม่ว่าจะเป็นอีหมาดำ อีหมาสกปรก มันเป็นคนสกปรกจริงๆนะคะ FC หน้าตาน่ะนะ หน้าตาถามว่ามันขี้เหร่ไหม มันก็ดูเป็นคนนะ แต่ถามว่าสวยไหม ไม่อะ ไม่สวยนะคะ แก่นะคะ คนเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาหรอกนะ และก็ความสวยหรอก มันอยู่ที่จิตใจและก็มลสันดาน ก็เพราะว่ามึงสันดานเสีย เมื่อคืนน่ะ มึงออกมาด่าคุณนที พยายามที่จะให้คุณนทีเนี่ยออกไป เพราะอะไรรู้ไหม โกรธ คุณนทีวางมัดจำ 45,000 45,500 ถ้าใครเปิดฉากอีตอแหลนี่ได้ เขาจะมอบเงินจำนวนนี้ให้เลยค่ะ 45,500 อาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้นะคะ ถ้าใครกระชากหน้ากากอีเวนจังไรนี้ได้นะคะ FC เพราะอะไรรู้ไหม พวกเราทนความระยำของมันไม่ได้นะคะ ออกมาพยายามเหยียบย่ำศักดิ์ศรีคนอื่น ไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ มันออกมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีนะคะ ออกมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีแม้กระทั่งแม่จินตนา แม่แพท มันยังไปเหยียบย่ำเขา แม่แพทเขาไม่เคยไปขี้รดบนหัวมึงนะ อีหมาดำ อีดอกทอง นะ อีลาตาย อีสันดานหมา แม่แพทเขาไปขี้บนหัวพ่อแม่มึงอ่ะ กูถามหน่อย มึงหัดไปดูแลลูกสาวมึงดีกว่าปะ ฮะ อีลาตาย ลูกสาวของมึงน่ะ มึงมานั่งด่าลูกเขา มาด่าพ่อแม่เขา มาด่าคนที่เสียชีวิตของพี่นาที มาด่าแม่มาลี เป็นกะหรี่อย่างนั้นอย่างนี้ มึงไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขามาตลอด นี่แหละค่ะ FC ค่ะ มันสันดานเลวนะคะสันดานเลวสุดๆ อีนี่อีดอกเนี่ย มันไม่มีความเขาเรียกว่ามันไม่มีความเป็นคนในสังคมแล้วนะคะ เพราะว่าสังคมเขาไม่เอามันแล้ว มีส่วนหนึ่งส่วนที่โง่ๆนะคะ ที่เอามันอยู่ตอนนี้นะคะ สังคมที่กับเอามันอยู่ตอนนี้ก็คือ FC โง่ๆของมันเนี่ย ที่เอามันอยู่ณตอนนี้นะคะ ไม่เคยรู้หีรู้แตดเลยนะคะ ว่ามันเป็นคนยังไง แล้วมันมาเหยียบย่ำลุงพลกับป้าแตนนะคะ ก่อนที่มึงเนี่ยอย่างไอ้กากเนี่ย ถามว่าทำไมช่องมันถึงโดนปิด ไม่แน่ใจนะคะ มันตอแหลสังคม จริงๆแล้วมันไม่ได้โดนปิดหรอกมันตอแหล เพื่อที่จะให้ลุงพลโดนกระทืบนะคะ FC นี่แหละค่ะ ความตอแหลของมัน FC มันยังโง่ยังไม่รู้เรื่องอีกนะคะ แล้วนี่ออกมาด่านะคะ ทั้งๆที่แม่เขาเสียชีวิตไปแล้ว มันยังออกมาด่า พยายามที่แบบว่าจะให้พี่นาทีเดือดเอยโกรธมันเอยออกมาเล่นงานมันแล้วมันก็จะจับผิด แล้วก็เอาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน คือเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอกอีลาตายอีควาย อีแก่นะมึงก็แก่ๆพอกับมึงก็แก่พอกับอียานนะพอกันหนังหน้ามึงก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะกูจะบอกให้นะการแก่การขี้เหร่การสวยการไม่สวยนะการแพงน่ะไม่เกี่ยวหรอกเกี่ยวที่อยู่สันดานน่ะสันดานมึงถูกพ่อแม่มึงอบรมมาอย่างไงบางทีพ่อแม่มึงอาจจะอบรมมาดีนะอีลาตายแต่ว่ามึงเนี่ยไม่เอาความอบรมของพ่อแม่มึงเนี่ยเอาไปใช้แต่มึงพยายามเอาใช้ความชั่วความเลวร้ายพยายามหลอกลวงสังคมพยายามต้มตุ๋นอะไรที่มันได้ง่ายมาระวังนะสิ่งที่มึงได้ง่ายมาเนี่ยมึงจะไม่เหลืออะไรเลยอีสัตว์นะมานั่งด่าแม่แพทนะคะมานั่งด่าแม่จินตนา มึงระวังเถอะ มึงมาเล่นคนแก่เนี่ยมึงจะไม่มีที่ยืนในสังคมขนาดเขาแก่นะสองคนเนี่ยแม่แพทก็ยังดูแพงกับมึงตั้งเยอะอีสัตว์หน้าตาอย่างกระส้นตีนหมาเหี้ยยังจะมานั่งด่าเขาอีกดูสิแม่แพทน่ะนะขาวสวยนะแล้วก็แม่จินตนาก็ขาวสวยกูไม่ได้ยอหรอกแต่กูเห็นแล้วไงสวยมึงดูหนังหน้ามึงก่อนอีเหี้ยหนังหน้าอย่างกับคางคกอีเหี้ยมึงถอดหนังหน้ามึงออกมามึงไม่ต้องมาแบบว่าปิดหรอกจริงๆหนังหน้าอย่างกับคางคกอีเหี้ยแต่งหน้าแต่งตาโอ้โหใส่ชุดอะไรนะต้นตานีปลายหวีเหี่ยวตรงไหนเรียวตรงไหนคดโอ้โหสัตว์แม่งทาตานี่โหอีเหี้ยช่างคนไหนวะแม่งแต่งหน้าให้มึงอ่ะแม่งทุเรศอ่ะกูบอกตรงเลยนะแต่งรู้อยู่ว่าคนดำดำอย่างเนี้ยไปใส่ชุดสีเขียวเขียวใครก็ไม่รู้นะคะอ่ะกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวนะคะดาวอังคารนะคะใส่ชุดตานีนะคะโอ้ยเขียวปีแม่งหน้าตาก็เขียวปีไอ้เหี้ยดูเฉดกันบ้างสิไอสัตว์หน้าตาอัปรักษ์ทุเรศขนาดนั้นแล้วเนี่ยมึงก็ยังไปให้มันใส่ชุดเขียวทุย นะ อีมาดามถุยนะคะ ดูสิ ออกมานั่งด่าเขาคนแก่ออก ดูแม่แพทนะคะ ดูแพงมากนะคะ แล้วก็แม่จินตนาก็ดูแพงมาก ดูสิ เขาแต่งชุดไทย ทำผม โอ้โห ไปเอาชุดเขียวมาให้แม่จินตนาใส่เนี่ย ยังจะดูสวยกว่าอีลาตายอีกนะ อีลาตายนี่เขียวแม่งตั้งแต่หัวยันตีนนะคะแม่ <laughs> กูเห็นแล้วแบบทุเรศอะ เข้าใจคำว่าทุเรศไหม ออกมานั่งด่าแม่เขา โอ้โห คนตายไปแล้วไอ้สัตว์ มึงอย่าออกมานั่งด่าไอ้เหี้ย ดูหนังหน้ามึงก่อน ที่หนังหน้ามึงแม่งอย่างกับส้นตีนหมาไอ้เหี้ย มึงยังจะไปดูถูกเหยียดหยามคนที่เสียชีวิต ระวังนะเว้ย มึงนอนๆ อยู่เนี่ย เขาจะดึงมึงลงนรกนะ แต่แม่เขาขึ้นสวรรค์นะ ระวังเขาจะดึงมึงลงนรกนะเว้ย อีลาตาย อีควายนะ ออกมานั่งด่าคนที่แบบว่าอยู่เคียงข้างลุงพลนะ พยายามออกมาดิ้นเห็นไหม เนี่ย ตอนนี้มันกำลังนั่งไลฟ์ด่าพี่หนึ่ง ท้าพี่หนึ่งเหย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 ง เอามาสิคะ ก็มาสิคะ ไอ้เหี้ย มึงถอดหน้ามึงให้ได้ก่อนไอ้สัตว์นะ มึงถอดหรือไม่ถอดแม่งก็หน้าเหมือนส้นตีนหมาอยู่แล้วไอ้เหี้ยนะ กูว่ามึงก็ไม่ต้องถอดหรอกไอ้เหี้ย มึงใส่ยันตายนู่น ถอดมามึงก็ไม่ได้มีความสวยเหี้ยอะไรเลย หน้ามึงทำได้แค่นั้นเองเหรอ กูถามหน่อยนะ หน้าตามึงทำได้แค่นั้นจริงๆ อะนะ มึงกูว่านะ ไปตัดคอทิ้งเลยดีกว่านะ ยิ่งสันดานมึงเร็วๆ อย่างเงี้ย สันดานที่จะเอาแต่ของคนอื่นเขาอะ สันดานที่จะเอาเงินแต่คนอื่นเขานะ ฮะ กูถามมึงหน่อย พวกมึงยังมีความเป็นคนไหม มีการบอกว่าแม่จินตนาไม่เคยเตือนเลยว่าพี่นาทีออกมาด่าพวกมันอย่างนั้นอย่างนี้ คนเป็นคนแก่ที่ไม่ออกมาเตือน เขาจะเตือนทำเหี้ยอะไรล่ะ ก็เพราะพวกมึงมาเล่นงานเขาก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าพวกมึงไม่มาเล่นงานเขาก่อนเนี่ยนะ ถ้าไม่มาเล่นงานเขาก่อนแล้วพวกกูจะมายำมึงเหรอไอ้สัตว์ ฮะ กูถามหน่อย และแม่จินตนาเขาจะทำไมต้องออกมาปกป้องมึงล่ะอีควาย ทำไมเขาจะต้องออกมาปกป้องคนนี้เร็วๆ อย่างมึงที่ออกมาด่าลุงพลทุกวัน ทั้งๆ ที่อีกคนนึงก็นั่งทำงกงกงก ทำงานงกงก อีพวกเหี้ยเนี่ย มานั่งใส่ร้ายป้ายสี มานั่งเล่นเขาด่าเขาแม่งทุกวัน โรคจิตอะพวกมึงอะ เหี้ยนะคะ FC รับไม่ได้นะคะ มันน่ะรับไม่ได้ มันทนไม่ได้นะคะ ทนไม่ได้ในสิ่งที่ลุงพลทำ ด่าแม่งมั่วไปหมดไอ้สัตว์เมื่อคืน ด่าแม่จินตนา ด่าแม่แพท ด่าลุงพล ด่าป้าแตนนะคะ ด่าแม่งทุกคน ด่าพี่หนึ่ง ด่าทุกคน ด่าพี่เอเชีย ด่าใครแม่งมั่วไปหมดไอ้สัตว์เนี่ยนะคะ ไม่มีความเป็นคน หน้าตาก็อัปลักษณ์กึกกือ ไอ้เหี้ย ความเป็นคนมึงยังไม่มีเลยอีเวรนะคะ ออกมานั่งด่าคนตาย ออกมานั่งด่าคนแก่ที่อยู่เคียงข้างกับลุงพล มึงทำไม่ได้เท่าเขา มึงมีแต่หลอกลวงประชาชน หลอกลวง FC โง่ๆ ของมึงเนี่ย มึงมีประโยชน์อะไรบ้างในตัวของมึงเองอะ กูถามมึงหน่อยสิ มึงเอง มึงตัวมึง มึงยังไม่รักตัวมึง ไปดูแลลูกมึงอะ ดูแลลูกมึงให้ดี อย่าให้มันนะ อย่าให้มันทำนิสัยตามมึงไปด้วย ไอ้เหี้ยนะ คนมีลูกมีเต้าก็ต้องดูแลลูกให้ดี ระวังสิ่งที่มึงจะทำเนี่ย จะไปเข้ากับชีวิตลูกของมึงไอ้สัตว์ นะกูจะบอกให้ คนเร็วๆอย่างมึงอ่ะมันต้องเจอดีสักวันน่ะนะรอนะคะ FC ขาใครก็ได้นะคะที่สนับสนุนนะคะที่จะร่วมลงขันนะคะกระทืบอีหน้ากากตัวนี้นะอีหน้ากากดาวอังคารอีหน้ากากถุยเนี่ยนะคะช่วยกันลงขันนะคะเอาแม่งลงนรกให้ได้นะคะกระชากหน้ามันออกมานะคะอีหน้าทุเรศหน้าตีนหมามันนะคะหน้าตาอย่างกับส้นตีนหมาไอ้เหี้ยยังมาใส่หน้ากากไอ้สัตว์ นะมึงก็ดีแค่อย่างเดียวแหละนะดีตรงไหนวะดีตรงไหนวะกูยังมองไม่เห็นเลยดีแค่ตรงเดียวนั่นแหละปากดีนะจำใส่กระบาลไว้เลยมึงอย่ามาเล่นกับคนแก่ไอ้เหี้ย